สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ ครูพี่เบียร์นะครับผมเนาะมาจากเพจ Physics Ultra นะครับ Physics Ultra Plus วันนี้เราก็จะ มาสอนคอร์สปูพื้นฐานฟิสิกส์เนาะวิชาที่ดูเหมือนว่าจะยากและก็ยากจริงๆเนาะสำหรับบางคนเลยก็คือในหมวดวิทย์มปลายเนาะฟิสิกส์เคมีชีวะหลายคนก็มักจะยกให้ฟิสิกส์เนี่ย ยากที่สุดละด้วยความที่ว่าทฤษฎีก็เข้าใจยากแล้วทฤษฎียากไม่พอ คำนวณยังจะยากอีกและก็น่าจะยากที่สุดด้วยเมื่อเทียบกับเคมีและชีวะเนาะฟิสิกส์นี่เป็นวิชาที่โอ้โหคณิตศาสตร์มึนตึ๊บเลยนะครับเนาะดังนั้นอันนี้เราก็จะมาสอนปูพื้นฐานฟิสิกส์เนาะอันนี้จะยังไม่ใช่เป็นเนื้อหาฟิสิกส์โดยตรงแต่จะเป็นเนื้อหาที่ ถ้าเรารู้ เราจะเรียนฟิสิกส์เนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเองก็คือทำให้การเรียนของเราเนี่ยราบรื่นไม่ติดปัญหานั่นเองเนาะโดยในเรื่องแรกของการปูพื้นฟิสิกส์นะครับผมก็คือเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องที่ ทุกคนที่เรียนฟิสิกส์เนี่ยจะต้องทำเป็นนะต้องเปลี่ยนเลขอยู่ในรูปสัญกรณ์เป็นใครเปลี่ยนไม่เป็นก็เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเหมือนมีดเหมือนวิธีจับมีดหั่นของ ถ้าพ่อครัวคนไหนจับมีดไม่เป็นเนี่ยคุณก็ไม่ได้เป็นละพ่อครัวเนี่ยคุณหั่นของอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ได้เป็นละ ฟิสิกส์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณแปลสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไม่เป็นเนี่ยคุณไม่ต้องเรียนแล้วฟิสิกส์อ่ะคุณเรียนไม่ได้แน่นอนเพราะว่า เจอตลอดนะครับนะทีนี้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไร สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยคือการรูปตัวเลขใหม่ เป็นการจัดรูปตัวเลขหรือจัดชุดข้อมูลเนี่ยให้มันดูง่ายขึ้นหรือสะดวกต่อการนำข้อมูลมาใช้ในการคำนวณมากขึ้นนั่นเองถามว่าทำไมถึงต้องมีการจัดรูปให้อยู่ในสัญกรณ์ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับนะเลขนี้ เลขอะไรวะเนี่ย 1,500 ล้านมีศูนย์กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวมีศูนย์ทั้งหมด8ตัว ถ้าสมมติว่า เราจำเป็นต้องเอาเลขชุดเนี้ยไอ้ 1,500 ล้านเนี่ยไปทำการ คูณ2ยกกำลัง3หาร4อย่างเงี้ย ระหว่างการคิดเลขอ่ะมันมีโอกาสแน่นอนที่เราจะเผลอตกหล่นเผลอทำเลขศูนย์หายไปตัวหนึ่ง สมมุติอันนี้ต้องมีเลขศูนย์8ตัว ตอนเอาไปเขียนด้านบังเอิญ ตาลาย เขียนผิดเขียนจาก0 8ตัวเป็น0 7ตัว ค่าเปลี่ยนเลยนะครับจาก 1,500 ล้านเนี่ยเปลี่ยนเป็น150 ล้านเงี้ยค่ามันหายไปแบบหายไปเลยเงี้ยเหมือนตัวเลขคนละตัวเงี้ยซึ่งเกิดจากความผิดพลาดแค่นิดเดียวคือการเขียนศูนย์ผิดไปตัวเดียว การทำสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการทำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดแบบนี้ป้องกันไม่ให้เกิดการแบบ เอ๊ะตาลายวะแม่งเอ้ยมองไม่เห็น เขียนศูนย์ผิดไป2ตัวอาจจะเขียนขาดหรือเกินเราถึงต้องมีการเปลี่ยนเลขเนี่ยเป็นสัญกรณ์เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเขียนศูนย์เกินนั่นเองหรือตัวอย่างเช่น 0.0000000052 มีศูนย์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวเหมือนกัน ซึ่งนึกภาพดูว่าถ้าเราเขียนผิดหายไปตัวหนึ่ง กลายเป็น 0.000000052 เงี้ยศูนย์หายไปตัวหนึ่งอ่ะบางทีเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเอ๊ะตรงนี้กูเขียนผิดนี่ว่าศูนย์หายไปตัวหนึ่ง ตัวทีคือตอนคิดเลขแล้วแม่งผิดทั้งก้อนไปแล้วอย่างนี้อันนี้ก็มีผลเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วไอ้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ว่าเนี่ย มันต้องทำยังไง ถึงจะทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ จะมีรูป แบบ ทั่วไปอยู่แบบนี้ก็คือ รูปแบบของมันคือ a คูณกับ 10 ยกกำลัง n อันนี้คือรูปแบบทั่วไปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง ถ้าไม่ซูมลายมือผมแย่นะครับนะ ลายมือเหี้ยมาก ดังนั้นต้องขอซูม a ต้องเป็นจำนวนเต็ม และ ต้องเป็นเลขหลักหน่วย คำว่าจำนวนเต็มในที่นี้ก็เป็นได้ทั้งเต็มศูนย์เต็มบวกและเต็มลบเลยนะครับ ก็คือจะติดลบก็ได้ จะเป็นบวกก็ได้ หลักๆแล้วเต็มศูนย์นี่ไม่ควรเนาะ ก็ต้องเป็นหลักหน่วยก็คือ ถ้าเป็น 0.1 อย่างเงี้ยอะข้างหน้าเนี่ยคือเต็มศูนย์แล้วก็ไม่ควรเนาะเราก็ควรจะเลื่อนจุดออกไปกลายเป็น1คูณ10กำลังลบ1แทนแบบนี้เนาะก็คือการเลื่อนทศนิยมปกติเลย แต่เดี๋ยวพี่จะสอนให้ด้วยว่า การเลื่อนทศนิยมอ่ะมันดูยังไง ไอตัว n ตรงเนี้ยควรทำไมบางอันมันเป็นบวก1บางอันมันเป็นลบ3อย่างเงี้ยดูยังไงไอ้ n ตรงเนี้ยทำยังไงเดี๋ยวจะมาสอนกันเนาะ อ่ะ ดูจากตัวอย่างตรงนี้นะครับน้องมีเลข2ชุดเนาะเดี๋ยวเริ่มจากเลข 0.000053 ก่อน ก่อนอื่นเราเอาเลขตัวเนี้ยมาเขียนให้อยู่ในฟอร์มสัญกรณ์ก่อนตอนแรกเนาะเราก็หยิบมาเลย 0.000053 แบบนี้ เสร็จปุ๊บคูณ10เข้าไป ยกกำลัง0ให้เริ่มที่0ก่อน เพราะว่า10กำลัง0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย10กำลัง0ทุกคน10กำลัง0เท่ากับ1ถูกไหมดังนั้นไอ้เลขก้อนหน้าเนี่ยคูณกับ10กำลัง0มันก็คือเหมือนคูณกับ1อะ อะไรก็ตามคูณกับ1ก็ค่าคงเดิมดังนั้นตรงนี้ค่าเท่าเดิมถูกไหมค่าไม่เปลี่ยน เสร็จปุ๊บเราทำการ เลื่อนจุด ในกรณีนี้คือการเลื่อนจุดไปทางไหนเอ่ยซ้ายหรือขวา เลื่อนไปทางขวาถูกไหมครับจาก 0.000053 ก็จะกลายเป็น แบบนี้ แล้วจุดอยู่ตรงนี้แทน แบบนี้ ถ้าเราเลื่อนจุดไปทางขวา แสดงว่าค่าของเลขก้อนนี้มันเป็นยังไงเอ่ย มันเพิ่มขึ้นถูกไหมดังนั้นถ้าเลื่อนจุดไปทางขวาทำให้ค่าของตัวเลขเพิ่มขึ้น เลขยกกำลังตรงนี้ต้องมีค่าน้อยลง เลื่อนจุด1ครั้งกำลังลบลงไปลบ1ดังนั้นจาก0ก็กลายเป็นลบ1แบบนี้ ทีนี้เราเลื่อนจุดต่อ คราวนี้จุดอยู่ตรงนี้แทน จากตอนแรกเป็นลบ1เราเลื่อนจุดมาทางขวา จากลบ1ลบไปอีก1ก็กลายเป็นลบ2แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนไปอีก คูณ10กำลัง จากลบ2เลื่อนจุดอีก1ครั้ง ก็ลบเข้าไปอีกลบ1ก็กลายเป็นลบ3แบบนี้ พอเลื่อนอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้ว่า 0.53 คูณ10ยกกำลังลบ4โอเคนะ เสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น 5 3แบบนี้ คูณ10กำลังลบ5ทีนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ข้างหน้าเลขตัวหน้าสุดเลขหน้าจุดเป็นเลขจำนวนเต็มแล้วถูกไหมเป็นเลข5นั้นเราก็จะเอามาเขียนใหม่กลายเป็น 5.3 คูณ10ยกกำลังลบ5นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็จะอยู่ในรูปของสัญกรละอันนี้เป็น สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เรียบร้อย จากเลขอะไรก็ไม่รู้ที่มีเลขศูนย์ยึกหยีก็จะเหลือแค่หน้าตาแบบนี้ ข้างหน้ามีแค่2หลักเลยดูง่ายๆไม่ต้องสับสนเลขศูนย์แล้วเราก็ค่อยเอาเลข10ยกกำลังเนี่ยไปคิดต่อท้ายทีหลังเนาะ โอเคต่อไป 2,100,000มาดูกันก่อนอื่นเราเอา 2,100,000มาตั้งให้อยู่ในรูปของสัญญากรทั่วไปก่อนก็จะเป็น 2,100,000 คูณ10ยกกำลัง0ทีนี้จุดมันอยู่ตรงนี้ มันยังไม่มีจุดถูกไหมตอนแรกจุดอยู่หลังเลขศูนย์ ถ้าเราเลื่อนไปก็จะกลายเป็น2100จากตอนแรกเป็น 2,100,000 คราวนี้กลายเป็น 210,000 ละ แต่คราวนี้จุดตอนแรกมันไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ถูกไหมจุดเราเลื่อนไปทางนี้ เลื่อนไปทางซ้าย ถ้าจุดขยับเลื่อนไปทางซ้ายแสดงว่าเลขก้อนเนี้ยมันจะต้องมีค่าน้อยลงเรื่อยๆยิ่งจุดขยับไปทางซ้ายมากขึ้นเท่าไหร่ค่ายิ่งน้อยลงเรื่อยๆถ้าค่าฝั่งนี้น้อยลง เลขยกกำลังตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นเลื่อนจุด1ครั้งบวกเข้าไป1อันนี้เราเลื่อนจากข้างบนเนี่ยเราเลื่อนมา1จุดถูกไหม ดังนั้นจาก10กำลัง0บวก1เข้าไปก็ต้องกลายเป็น10กำลัง1นั่นเองแบบนี้ คราวนี้เลื่อนอีกกลายเป็น2 1 0 0ไม่ตรงขออภัยเขียนเป็นงูเลยเอาใหม่ แบบนี้ คราวนี้มาละ2จุด กลายเป็น 21,000 เลื่อนเพิ่มอีก1จุดจาก10กำลัง1กลายเป็น10กำลัง2นั่นเองอันนี้บวก1นะเพราะว่าเลขทางซ้ายน้อยลงเลขยกกำลังข้างบนต้องเป็นบวก จากต่อไป คราวนี้จุดอยู่ตรงนี้แหละอันนี้กลายเป็น 2,100 ละ กลายเป็นคูณ10กำลัง3นั่นเองโอเค เลื่อนไปอีกหนึ่งกลายเป็น10กำลัง4ก็กลายเป็น21ละจุดศูนย์กี่ตัวละเนี่ย1 2 0 6ตัว เบิ้ลไปตัวหนึ่งนี่ คูณ10กำลัง5นั่นเอง เสร็จปุ๊บเลื่อนอีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็น 2.100000 คูณ10กำลัง6คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ตรงนี้มันอยู่ในฟอร์มของสัญกรณ์แล้วถูกไหม เป็นเลข2เป็นจำนวนเต็มเต็มบวกอะไรเนี้ยเราได้ละก็ศูนย์ข้างหลังเนี่ยเราก็เอามันออกไปเพราะมันอยู่ศูนย์ข้างหลังจุดถือว่า ไม่มีค่าเนาะในการตัดสัญกรณ์เราก็เขียนเป็น 2.1 คูณ10กำลัง6นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้ว แบบนี้ จากที่ตอนแรกมีเลข0โอ้โหกี่ตัวก็ไม่รู้ตาลาย คราวนี้เลข0หายไปละ กลายเป็นแค่ 2.1 คูณ10กำลัง6จะถือว่าดูง่ายขึ้นเนาะฟิสิกส์ก็คือเลขส่วนใหญ่เราจะปรับเป็นสัญกรณ์เสมอ ซึ่งการปรับเป็นสัญกรณ์เนี่ย จะได้ใช้ประโยชน์อีกทีในหลายๆเรื่องเลย ไม่ใช่ใช้ประโยชน์อีกทีหรอก คือใช้ประโยชน์ ตลอดอะ แม้กระทั่งการเปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนจากเมตรเป็นเซนติเมตร เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร อย่างเงี้ยอะ บางคน เปลี่ยนในใจได้ถูกไหมแบบ ง่ายๆนี่ก็ท่องได้อยู่แล้ว100เซนเท่ากับ1เมตร ก็ ถ้าจะเปลี่ยนเซนเป็นเมตร ก็หาร100ถูกไหมเนี่ยหารได้ในใจ0 2ตัว แต่ ถ้าเปลี่ยนแบบไมโครเมตรเป็นเมตรล่ะ ไมโครเมตรนี่คือ10กำลัง6 1คูณ10กำลัง6ของ1เมตรเลยนะ ก็คือหาร1ล้านอะ แบบเอาดิ หารไหวไหมอะ0กี่ตัว การเปลี่ยนหน่วยเนี่ยเราก็ต้องใช้เรื่องสัญกรณ์เนี่ยเข้าไปช่วยเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันทีหลังเนาะในเรื่องของการเปลี่ยนหน่วย คราวนี้เรามาดูโจทย์กันดีกว่า เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นละ คราวนี้เรามาทำโจทย์กันเนาะ มีทั้งหมด4ข้อนะครับนะ ข้อแรก ให้เปลี่ยนเลขต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ โจทย์ให้มาเป็น 120.25 เนาะ เราก็ทำการเลื่อนจุดไปทางขวา เลื่อนทางนี้ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ เลื่อนมา2จุดเนาะดังนั้นข้างหน้าเราจะกลายเป็น 1.2025 ถูกไหม คูณ10 แบบนี้ก่อน ตอนแรกมันคือคูณ10กำลัง0ถูกไหม เราเลื่อนจุดไป2ครั้ง เลื่อนไปทางซ้าย ขอโทษ เมื่อกี้พี่พูดทางขวาใช่ไหม พี่พูดผิดเนาะ เลื่อนไปทางซ้าย จากค่ามากๆ ค่ามันน้อยลง ถ้าค่ามันน้อยลง แสดงว่ากำลังข้างบนนั้นต้องเป็นอะไร ต้องเป็นบวกถูกไหม เลื่อนไป2จุด ก็บวกเข้าไป2ดังนั้นจาก10กำลัง0กลายเป็น10กำลัง2นั่นเอง แบบนี้เป็นต้น อ่ะข้อต่อไป 0.000351 อ่ะรูปของมันก็คือคูณ10กำลัง0อยู่แบบนี้ เราเลื่อนจุดเลยเลื่อนไปทางขวา1 2 3 4เราเลื่อนจุดไป4ครั้งถูกไหมกลายเป็น 3.51 แบบนี้เราเลื่อนจุดไป4ครั้ง ดังนั้นจาก10กำลัง0เลื่อนไป4ก็ต้องลบเข้าไป4จาก10กำลัง0ก็กลายเป็น10กำลังลบ4นั่นเองอันนี้คือการจัดรูปสัญกรณ์ละพี่ก็จะเริ่มไวแล้วเนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะทำได้ละถ้าใครทำไม่ได้ รอกลับไปดูตรงเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ คราวนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย 1,000 ล้าน 1,000 ล้านเนี่ยไม่ต้องเลื่อนจุดถ้าเป็นเลขที่เป็นแบบหลักล้านโดดๆอย่างเงี้ยมีแต่เลข0กับเลข1หรือเลขอะไรก็ตาม ถ้าเป็น0หมดเลยอย่างเงี้ย หนูนับ0เอาได้เลย อ่ะเรามานับเลข0กัน1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว มี0ทั้งหมด9ตัว นั่นก็คือ10กำลัง9นั่นเองก็จะเป็น1คูณ10กำลัง9นั่นเองตอบอันนี้คือสัญกรณ์แล้ว ถ้าเป็น0แบบเรียงกันแบบนี้เราใช้วิธีการนับเลข0เราได้เลย จบ ไม่มีอะไรเลย ต่อไป 1,950.500 คูณ10กำลัง0ทีนี้เราต้องการให้เป็นเลขหลักหน่วยถูกไหมก็คือเลข1เราก็ต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายเลื่อนไป1เลื่อนไป2เลื่อนไป3ครั้งก็จะกลายเป็น 1.950 แล้วก็500แบบนี้ เลื่อนไปทางซ้ายค่าก้อนนี้ลดลง เลขยกกำลังต้องเพิ่มขึ้นเลื่อนไป3จุดก็ต้องบวกเข้าไป3นั่นเองกลายเป็นกำลัง3แบบนี้นี่เองอันนี้ก็คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวนะมันเขียนตอบอยู่ข้อเดียวไม่ได้มันไม่ make sense เนาะเขียนทุกข้อเลยอ่ะตอบ ลายมือพี่จะค่อนข้างไม่สวยเวลาพี่ซูมจอใหญ่นะเพราะว่ามันเขียนยาก <laughs> พี่ต้องซูมลายมือถึงจะสวยก็ขอโทษด้วยถ้าลายมือตรงไหนมันอ่านไม่ออก อ่ะอันนี้ก็ครบละในการเปลี่ยนเลขเป็นสัญกรณ์แต่ว่า อย่างที่พี่เปรียบไปตอนแรกสัญกรณ์นะเหมือนมีดเหมือนวิธีถือมีดถูกไหมตอนนี้ทุกคนถือมีดเป็นละ แต่ว่าเราต้องเอามีดไปหั่นของถูกไหม ดังนั้นการคำนวณสัญกรณ์อะบวกลบคูณหารก็เหมือนกับการหั่นของ เราต้องหั่นให้เป็นด้วยไม่ใช่ถือมีดเป็นอย่างเดียวถือมีดเป็นอย่างเดียวไร้ประโยชน์หนูเอาไปแทงคนอาจจะได้ถือมีดไปแทงคนแต่ หนูไม่สามารถเอามีดที่หนูถือได้หรือหนูหั่นไม่เป็นอะไปทำอาหารอะหนูทำไม่ได้หนูต้องรู้วิธีใช้มีดด้วยนอกจากถือเป็น ดังนั้นการบวกลบคูณหารสัญกรณ์เนี่ยเปรียบเสมือนกับวิธีการใช้มีดเนาะก็คือ จัดรูปข้อมูลละต่อไปต้องเอาข้อมูลที่จัดรูปเนี่ยไปใช้ว่าคิดคำนวณเนี่ยทำยังไงเราจะบวกลบคูณหารมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาว่ากันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมาสอนวิธีการบวกลบคูณหารสัญกรณ์ซึ่ง ใบ้ไว้ก่อนเลยว่า การบวกลบคูณหารสัญกรณ์เนี่ย มันจะต้องคำนวณถึงหลักของการตัดเลขด้วย เดี๋ยวจะ spoil ในคลิปหน้าเพราะว่าฟิสิกส์เนี่ย เลขไม่เหมือนกับคณิตศาสตร์ถ้าบางคนเป็นเด็กม.4 มาดูคลิปนี้ก็จะรู้อยู่แล้วถูกไหมว่าอ๋อมันไม่เหมือนแน่นอนหนูเรียนมาแล้วม.4 เทอมหนึ่งครูสอนหนูแล้วว่าตัดยังไงแต่บางคนอยู่ม.3 หรือหลงมาดูคลิปนี้ก็อาจจะคิดว่าอ้าวไม่ได้ปัดเหมือนทั่วไปหรอแบบว่า ถ้าลงท้ายด้วย5ก็ปัดขึ้นต่ำกว่า5ปัดทิ้งไม่ครับไม่ ฟิสิกส์เราละเอียดกว่านั้นเนาะเราดูถึงขั้นว่าหลังเลข5เป็นเลขอะไรหน้าเลข5เป็นเลขอะไรเราถึงจะปัดได้ด้วยเนาะเราไม่ได้ดูแค่เลข5อย่างเดียวซึ่งเดี๋ยว มีสอนแน่นอนขอมา spoil ไว้แค่นี้ก่อนเนาะใส่มาไว้ก่อน โอเคครับวันนี้ก็จบละเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าหากชอบคลิปนี้ อยากให้กำลังใจคนสอนก็รบกวนกดติดตามเพจ Physics Ultra Plus ของเราด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากครับ